มาดูดวงนะคะสิบสองราศีกันนะคะ ขอเรียกเป็นเดือนเลยนะคะคนที่เกิดเดือนมกราคมดูผลดวงในเดือนกันยายนนี้มีผลในหนึ่งเดือนขอดูคนเกิดเดือนมกราคม คนมกราคมที่เกิดมกราคมนะคะมีความเครียดความตึงเครียดในเรื่องการเงินครอบครัวธุรกิจกิจการสุขภาพนะคะแต่สิ่งที่คุณคิดเนี่ย มีทางออกค่ะใส่บาตรทำบุญให้มากนะคะตักบาตรทำบุญใส่บาตรทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ปล่อยทุกอย่างปล่อยความรู้สึกที่กังวลออกไปแล้วคุณจะดีขึ้นจิตใจจะดีขึ้นสุขภาพจะดีขึ้นการเงินจะเข้ามาการเงินไม่เข้ามาเพราะคุณเครียด คนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ คนกุมภานะคะ ทำธุรกิจอะไรก็สำเร็จค่ะการเจรจามีผลดีไม่ต้องคิดมากว่าเราจะพูดไม่ถูกใจทำไม่ถูกนะคะสิ่งที่คุณทำดีแล้วค่ะจะประสบความสำเร็จในด้านความรักการเงินการงานมันไม่ค่อยสมดังใจนะคะแต่มันจะดีขึ้นนะคะ คุณควรไปบูชา บูชาสิ่งที่ปลดล็อกในเรื่องของการเงินการงานสุขภาพโชคลาภนะคะบูชาปู่เวสสุวรรณนะคะบูชาปู่เวสสุวรรณไหว้เวสสุวรรณหรือบูชาราหูนะคะแล้วดวงคุณจะพุ่งรุ่งปังเลยค่ะคนที่เกิดเดือน มีนาคม คนมีนานะคะที่เกิดเดือนมีนาตอนนี้เป็นอิสระนะคะปล่อยตัวปล่อยใจทำตัวสำราญสุขสบายสุขสบายใจนะคะครอบครัวเป็นสุขทำสิ่งใดก็ได้อ้อนวอนขอพรอะไรก็สำเร็จนะคะจะขอโชคขอลาภขอสุขภาพขอลูกของานขอกิจการดีหมดเลยในเดือนกันยายนนี้นะคะคนที่เกิดในเดือน เมษายน คนเดือนเมษานะคะมีเรื่องให้เครียดนะคะในเรื่องของการพูดนะคะหรือเราพูดรับปากเขากลัวทำไม่ได้หรือเขารับปากเราแล้วเรากลัวเขาทำไม่ได้ นะคะในเรื่องของการพูดนะคะ ควรต่อสู้ค่ะสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตั้งใจจะสำเร็จนะคะคุณควรทำบุญกับคนยากไร้คุณจะประสบความสำเร็จนะคะให้ในสิ่งที่คุณมีนะคะอย่า อย่าเสียใจอย่าเสียดายทุกทุกอย่างธุรกิจการงานสุขภาพโชคลาภวาสนาและเรื่องของความรักจะดีเลย คนที่เกิดเดือนพฤษภาคม ดวงคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะคะ ระวังเรื่องรักซ้อนสามเศร้านะคะ หรือรักคนมีเจ้าของ ระวังเรื่องความรักมาก ระวังอกหัก ระวังผิดหวังนะคะ ระวังโรคต่างๆ โรคหัวใจทางเดิน หรือเป็นหวัดเป็นไอ ในเรื่องของอาหาร ระวังอาหารเป็นพิษ ระวังปวดท้องนะคะ ในของคน เดือนนี้ แต่คุณเป็นคนเก่งคนแกร่งค่ะ อย่าทำอะไรที่มันผิดศีลผิดทำนองคองธรรมนะคะ ไม่อย่างนั้นกรรมจะเล่นงาน คุณควรทำดีนะคะ ควรมีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะ เป็นคนดีไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็นเรารู้เราเห็น ทำให้ตัวเองเป็นคนดีให้ได้ แล้วทุกอย่างคุณจะดีนะคะ ความรักไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่รักนะคะ สิ่งที่ดีคือดีอยู่แล้ว ทำดีต่อไปมันเป็นเรื่องดีค่ะ คนที่เกิดในเดือนมิถุนายน คนที่เกิดในเดือนมิถุนายน ธุรกิจการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภวาสนาในเดือนนี้ของคุณดีมากนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ คนที่เกิดในในเดือน มิถุนายนนะคะ ทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ ดีหมดเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำต่อไป ทำสิ่งที่ทำอยู่แล้ว ทำต่อไปมันดีมาก คนที่เกิดในเดือนกรกฎาคม คนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เหน็ดเหนื่อยหน่อย มุ่งมั่นตั้งใจทำงานสุดโต่งสุดตัวแต่สำเร็จนะคะ แต่ว่าการกู้ยืมหรืออยากหมดหนี้หนี้ยังไม่หมดนะคะ แต่ต้องหาเงินทำทุกอย่างทำงานหนักเพื่อมาใช้หนี้ใช้สินนะคะ แล้วก็ต้องต่อสู้กับสิ่งต่างๆ บางคนก็เกรงใจเมียนะคะ หรือเมียพูดไม่ฟังนะคะ หรือ อ่าแฟน ไม่ค่อยเข้าใจเรานะคะ ต้องทำงานหนักด้วยตัวเอง ทำด้วยตัวเองเพื่อสร้างครอบครัวแต่เด่นในเรื่องของความรักนี่คือไม่ค่อยเข้าใจกันทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลย คือ ในเรื่องของความรักดูไม่เข้าใจกันคุยกันไม่รู้เรื่อง ดูไม่ค่อยยอมกันนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ควร ควรทำบุญ ทำบุญกับมูลนิธินะคะ ควรทำบุญเกี่ยวกับการสร้างฐานที่แข็งแรง สร้างฐานพระหรือสร้างโบสถ์สร้างวิหารเทพื้นเทปูนอะไรได้หมดเลยนะคะ เกี่ยวกับการสร้าง หลักสร้างฐานในการทำบุญนะคะ แล้วฐานครอบครัวจะดีขึ้น แล้วก็คนรักจะเข้าใจเรามากขึ้นค่ะ คนที่เกิดในเดือนสิงหาคม คนเดือนสิงหานะคะ คนเดือนสิงหาเนี่ย มีความไม่ถูกใจไม่พอใจในคนรักนะคะ อยากให้เขา ทำทุกอย่างให้มันดีกว่านี้ อยากให้ตั้งใจกว่านี้ อยากให้ทุกอย่างสำเร็จไปกว่านี้ แล้ว ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพ หรือการผิดหวังในเรื่องของความรักด้วยนะคะ อย่าเอาแต่ใจเกินไปนะคะ แต่ธุรกิจกิจการดีนะคะ แก้ดวงนะคะ แก้ดวงได้โดยการนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ ทำด้วยใจจริงๆ ทำด้วยแบบว่าขอให้เราดีขึ้น ความรัก ที่ดีจะดีขึ้น ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลเกี่ยวกับคนป่วย ทุกอย่างจะดีขึ้นเลยนะคะ ธุรกิจกิจการก็จะดีขึ้นค่ะ คนที่เกิดในเดือนกันยายน เดือนกันยาในเดือนกันยานะคะ คนที่เกิดเดือนกันยามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ อยู่เฉยๆก็ไม่ลำบากนะคะ บุญกุศลเยอะ สวดมนต์ไหว้พระเยอะดีนะคะ ยิ่งสวดยิ่งดีทำไปค่ะ ยิ่งสวดยิ่งเยอะดี ทุกอย่างครอบครัวดีนะคะ ครอบครัวการเงินการงานธุรกิจลูกหลานบริวารความรักดีหมดเลย เพราะสวดมนต์หรือถ้าใครยังไม่ดีให้สวดมนต์นะคะ สวดมากดีมากนะคะ ยิ่งสวดยิ่งดี เป็นคนที่ ปฏิบัติธรรมแล้วดี สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วชีวิตจะเจริญค่ะ คนที่เกิดในเดือนตุลาคม คนเดือนตุลานะคะ อะไรก็ผิดแผนไปหมด อะไรก็คิดไม่ตกไปหมดเลยนะคะ มีความปวดหัวกัดกุ้มนะคะ ทำอะไรวางแผนอะไรไว้ไม่ตรงตามที่วางแผนนะคะ คุณควรไปขออ้อนวอนเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ หรือคุณติดสินบนเขาอยู่ให้ไปแก้บนซะนะคะ แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายหมดเลยนะคะ คุณอาจจะลืม การแก้สินบนนะคะ ไปติดสินบนไว้นะคะ หรือควรไปบนบานนะคะ ควรมาเชื่อในทางนี้ด้วยนะคะ และจะดีในเรื่องของความรักความรักถือว่าทรงๆอยู่เฉยๆไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นประทับใจอยู่ไปเฉยๆอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ คนที่เกิดในเดือน พฤศจิกายน คนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะ สิ่งที่คุณทำดีแล้วนะคะ ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ คิดดีทำดีพูดดีดีที่สุดแล้วนะคะ มีปัจจัยเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือบริจาคนะคะ โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนี่ค่ะ คือเรื่องดี แล้วจะส่งผลให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและเมตตานะคะ ทำให้คุณมีเงินมีความมั่นคงนะคะ ทุกอย่างครอบครัวเลยเนี่ย ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักดีค่ะ ทุกอย่างดีหมดนะคะ เพราะคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ ชอบช่วยเหลือชอบบริจาค คนที่เกิดในเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายที่จะดูในเดือนกันยานี้นะคะ คนที่เกิดในเดือนธันวาคม คนเกิดเดือนธันวาเป็นการอ่าเป็น สิ้นเดือนและก็จะเป็นต้นเดือนนะคะ สิ่งที่คุณทำการค้าขายมันยังไม่เป็นไปตามใจนะคะ ยังมีการผิดหวังหรือคิดไม่ตกการหมุนเงิน การเปลี่ยนแปลงคำพูดต่างๆ มันยังไม่ลงล็อกนะคะ คุณควรหาธุรกิจหาหุ้นส่วนหาคนที่ปรึกษาได้หาคนช่วยเหลือนะคะ แล้วเราจะ เราจะผ่านมันไปได้นะคะ ควรหาผู้ที่มีความรู้นะคะ หาผู้ที่มีความรู้ในด้านต่างๆที่เราติดขัดอยู่นะคะ หาคนมาช่วยเหลือดูแล หาหุ้นส่วนหาธุรกิจนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ในเรื่องอื่นไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาในคนเกิดเดือนธันวานะคะ ทุกอย่างนิ่งหมดนะคะ ไม่มีอะไรเตือน มีแค่ต้องหาคู่คิดหามิตรคู่ใจหาหุ้นส่วนที่ดีค่ะ